หรือในเมือง นะครับก็เริ่มอาการหนักเข้าทุกขณะ ต่อมาเลยนะครับเรื่องคาสิโนกับเรื่องการพนันออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นจุดแตกหัก และเริ่มต้นของปัญหาหลายๆเรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองเจ้าของผู้ครอบครอง รัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีตัวนายก หรือจะเป็นคณะรัฐมนตรีก็ตาม จำปากผมไว้ว่า เรื่องคาสิโนและการพนันออนไลน์เนี่ย จะเป็นจุดเริ่มของจุดแตกหัก
อืม
แน่จริงทำเลย นะครับ ไอ้นี่ตอนแรกจะเข้าครม.นะครับสัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้าอีกขอ2
ค่ะ
สัปดาห์ เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ย นะครับต้องการจะเอากันให้ได้เนี่ย ผมก็นัดชวนนัดหมายกันกับบรรดาพี่น้องประชาชนเลยว่า ข้าวันไหนก็ไปต่อต้านกันวันนั้นและก็เริ่มต่อต้าน ลามไปสู่การขับไล่ เพราะว่าเราจะปล่อยให้ประเทศเป็นแบบนี้ไม่ได้ คือหมายความว่า ในทางเนี่ยนะครับ ในทางข้อเรียกร้อง วันนี้คปท.กองทัพธรรมสปปส.และภาคส่วนต่างๆเนี่ย ที่เขาไปต่อต้านกันนั้นเนี่ย ความเป็นจริงนั้นได้มีการพยายามสื่อสัญญาณไปยังรัฐบาล ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง ถึงความพินาศย่อยยับ ความจริงครม.เชิญอาจารย์ชิตตะวันไปบรรยายให้ทั้งวันนะ ไอ้นั่นนะครบเครื่องที่สุดแล้ว ทุกมิติ นะครับคือหมายความว่าคนในรัฐบาลเนี่ย ไม่สามารถหักล้างอาจารย์ผู้หญิงคนนี้ได้ก็แล้วกัน ทุกเรื่องไม่ว่ายกมุมใด หักล้างได้ทุกกรณี ว่าเนี่ยนะครับ ไอ้คาสิโนเนี่ยกับการพนันออนไลน์มันจะสร้างความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไร ที่อ้างความสำเร็จประเทศนู้นประเทศนี้ก็เจออาจารย์ชิตตะวันตีตกหมด นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามที่ผมบอกณขณะนี้ว่า แน่จริงเอาเลย
อืม
เพราะนี่นะครับ เพราะถ้าประชาชนผมบอกพี่น้องทั้งหลายเนี่ย ถ้าประชาชนยินยอม ให้มีการตั้งคาสิโน และก็ยกการพนันออนไลน์ขึ้นมานั้นนะ มันยิ่งกว่าการทำลายชาติ ตัวอย่างเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ต่อเนื่อง ถึงยุครัฐบาลหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย นะครับ ไอ้ชิปเนี่ยถึงขนาดใช้โรงงานกระสาบเนี่ยนะครับ ทำเลยเป็นชิปอย่างดี
อืม
สุดท้ายชิปก็หายชิปหายกันทั่วหน้า รายรับมี รับอย่างมโหฬาร
ใช่
แต่มันแลกกับความสูญเสียไม่ได้
อืม
นะครับ รัฐบอกรัฐจะมีรายได้แต่ประชาชนสิ้นเนื้อประดาตัว
ใช่
ลูกหลานของประชาชนไปลักวิ่งชิงปล้นขายยาติดยา ขายตนขายตัวประเทศเต็มไปด้วยเรื่องการฟอกเงิน ที่บอกว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามานั้นไอ้นักท่องเที่ยวดีๆมันจะกระโดดหาย บ้านเมืองดีๆพวกนี้มันมีสิทธิ์จะมาทำอะไร คือไม่ใช่ว่าพอเป็นรัฐบาลมีเสียงข้างมากแล้วเนี่ย คุณจะทำอะไรก็ได้นะ ประชาชนเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะมาหยุดการกระทำนั้น เพราะเนี่ยนะครับนโยบายนี้ไม่ได้ใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
ไม่เคยผ่านการอนุญาตจากประชาชน อ้างมาแถลงนโยบายไอ้การพนันออนไลน์คุณใส่ในนโยบายข้อไหนเอา
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละตอนคุณก็อยากจะเอาให้ได้ไง แล้วก็มาอธิบายเหตุผลตามหลัง
หรือมันแฝงไหมคะแฝงว่าเอาสิ่งที่อยู่ใต้ดินน่ะขึ้นมาบนดิน
ไอ้นั่นมันถั่วลิสง
ไปแฝงอยู่ท่อนนั้น
แต่ว่าเนี่ยนะครับหลักการเนี่ยนะครับหลักการก็คือว่าก็หวย2ตัว3ตัวก็ติดคุกไม่ใช่เหรอคดีเนี้ย ก็คือสิ่งที่สาระสำคัญก็คือว่า มันผ่านด่านการพิสูจน์แล้ว ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คือของใต้ดินคุณมีหน้าที่ปราบ ไม่ใช่เอามาบนดิน แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ไปต้องคดีไง คำพิพากษาศาลก็จำคุกอะ แล้วยังไง แล้วเอาขึ้นมาใต้ดินขึ้นมาบนดินก็หน้าที่คุณน่ะ วันนี้คุณก็รู้หมดว่าออนไลน์ตรงไหนบ้างแล้วทำไมคุณไม่ปราบ แล้วก็บอกวิธีแก้ไขปัญหาก็มาไว้บนดิน อ้างเรื่องนักท่องเที่ยว ไอ้ฝรั่งมังค่ามันจะมาแทงการพนันออนไลน์อ่ะในประเทศไทยอ่ะ
อืม
ก็คนไทยลูกเล็กเด็กแดง นะครับ ก็จะเป็นคนที่แทงมีร้อยก็แทงได้ไม่ต้องบัญชี50 ล้านหรือจ่ายภาษี3 ปีนะ คือพยายามจะบิดจะอะไรสารพัด แต่ไม่ได้คิดถึงความเสียหายของชาติบ้านเมือง คำก็อ้างพระบรมราชโองการ แต่ว่าที่มาทำเรื่องบ่อนกันแบบนี้ ทำให้คนไทยก็คิดว่ายังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการใช้ความรู้ความสามารถในการรับใช้ประเทศชาติบ้านเมือง ถามว่าเรื่องบ่อนนั้นคืออะไร เรื่องการพนันออนไลน์นั้นคืออะไรเอา ผมพยายามอธิบายเตือนว่า คนไม่อยากลงท้องถนนหรอก เหมือนชาวนาเขาก็ตากแดดอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากลงท้องถนนหรอก
ค่ะ
คปท.เนี่ยนะครับและคณะเขาก็ไม่อยากลงท้องถนนหรอก แต่ผมบอกว่าถ้าเรื่องการพนันออนไลน์เนี่ย และคาสิโนเนี่ย มันหยุดกันไม่ได้พูดกันไม่ฟัง ทักท้วงก็ไม่ฟัง ก็รบกันทักตั้ง นะครับก็ดูก็จะได้เห็นกัน นะครับก็ชอบแบบนี้ก็จัดให้ แล้วลองดูกันสิว่าจะเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกเลยว่า วันไหนเนี่ยนะครับเอาเรื่องนี้เข้า เป็นที่ชัดเจนเจอกัน นะครับใครจะไปบ้างไม่รู้แต่ผมไปแน่นอน
อืม อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้าเราไม่สามารถหยุดยั้ง ความเสียหายของชาติในอนาคตนั้นได้เนี่ย แล้วเนี่ยนะครับวันหนึ่งประเทศเนี่ยนะครับมันถอนตัวไม่ขึ้น นะครับไปแก้ทำไอ้กฎหมายการท่าเรือเพื่อจะเอาไอ้ท่าเรือ นะครับซึ่งมีไอ้ นะครับไอ้ไม้สักเข็มไม้สัก นะครับจะทำ entertainment complex และใส่บ่อนเข้าไป
อืม
บ้านเมืองดีๆเนี่ยนะครับมีเรื่องให้ทำดีๆเยอะแยะ ไม่มีใครขัดขวางเรื่องการกระทำความดี ไม่มีใครขัดขวางเรื่องที่ทำเพื่อประชาชน แต่ว่าไอ้เรื่องที่ทำลายชาติบ้านเมืองนั้น ใครจะยืนอดทนสนับสนุนก็สนับสนุนไป
อืม
นะครับเพราะว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับ เราเองก็แลเห็นว่าแต่ละเรื่องมันฉกาจฉกรรจ์ทั้งนั้น ก่อนหน้านี้นะครับถ้าสังคมไม่มาหยุดยั้งไอ้50-50 เรื่องพลังงานเนี่ย ป่านนี้เนี่ยนะครับก็เต็มแล้ว บางจากนี่ครับไม่รู้ข้างหน้าเป็นยังไงก็วางแผนแต่ละเรื่องก็เอากันทั้งนั้น ที่ดิน99 ปีนี่ก็จะเอาแลนด์บริดจ์นะครับถ้าไอ้ท่าเรือตามปกติไม่มีใครคัดค้าน แต่ว่ามันซุกที่ 300,000 ไร่ในพื้นที่ภาคใต้ นะครับเป็นประเทศซ้อนประเทศแบบนั้นได้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องนั้นเนี่ย มันสาหัสสากรรจ์จริงๆ
ทีนี้คุณจตุพรคิดว่ามันย้อนแย้งไหมคะที่รัฐบาลบอกว่าเราต้องมี Entertainment Complex เนี่ยเพื่อที่จะได้ดึงในเรื่องของการท่องเที่ยวมาหวังเงินจากคนต่างชาติที่รวยๆแต่พอกฤษฎีกาเนี่ยเขาตั้งเอาไว้ว่าอะถ้าเป็นคนไทยคุณต้องมีเงินในบัญชี50ล้านแต่ก็มาอ้างว่าโอ๊ยมันมีแค่หมื่นบัญชีเองเท่ากับเราจะผลักคนที่ต้องการเล่นเนี่ยไปที่อื่น นี่ตกลงคุณจะเอาอะไร
นี่ แต่ความจริงผมว่ากฤษฎีกาเนี่ยมันไม่อยากให้มีหรอก จึงบอก50 ล้านไอ้พวกมีบัญชีเงิน50 ล้านถ้ามันเข้าบ่อนป่านนี้มันจะเหลือสักล้านไหม ใช่ไหมมันชิบหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้การอ้างเรื่องภาษีย้อนหลัง3 ปีเนี่ย ก็เหมือนเรื่องสมัครผู้แทนนะ มีคุณสมบัติเดียวกับคนสมัครผู้แทนเพื่อจะไปเป็นรัฐมนตรีเลย ภาษีย้อนหลัง3 ปี เอากันจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้คุณสมบัติของคนจะเข้าเล่นบอล เป็นคุณสมบัติเดียวกับผู้แทน นะครับมันเอาขนาดนี้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีช่องว่างอะไรเยอะแยะมากมาย ถ้ามันแสดงว่าไม่มีรายได้ แล้วก็สุดท้ายก็เข้ากันไป แต่ผมบอกว่า ไอ้บอลนี้มันไว้สำหรับการเป็นเจ้ามือ แต่มันก็ต้องสร้างความคึกคักเพราะ Entertainment Complex มันจะมีอะไรอ่ะ นะครับนอกจากสิ่งที่ยั่วยวนทั้งหลาย ปัญหาว่าขณะที่คุณถามหาเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย คุณลับๆล่อๆส่งอุยกูร์ เห็นไหมพวกทั้งยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเตือนนักท่องเที่ยวเรื่องการก่อการร้าย นี่คุณกำลังหาเรื่องการท่องเที่ยวไหม คุณต้องการตัวเลขเพิ่มใช่ไหมแล้วถ้าตูมตามเนี่ยนะครับชาติต่อมาที่จะไม่มาก็คือชาติจีน
อื
ทั้งที่นี่นะครับถ้าเป็นไปตามที่คุณอุ๊งอิ๊งพูด สมัครใจคุณก็ทำอีเวนต์ตั้งแต่ซอยสวนพลูสินะครับแล้วเอาเนี่ยเอากันนาวีหรือว่าใครก็แล้วแต่ถาปนงถาปณีเนี่ย สื่อมวลชนเนี่ยนะครับทั้งโลก ไปทำข่าวตื่นตาตื่นใจ Amazing Thailand นะครับเขาอยากจะกลับบ้าน นะครับสู่อ้อมกอดที่ซินเจียง มันจะต้องไปเคลียร์ถึงประเทศจีนทำไม โลกมุสลิมก็ไม่ต้องมีอะไรติดใจในประเทศไทย ใครจะฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ก็สร้างไม่ได้ แต่นี่เห็นไหม ว่าลับลับล่อล่อจนกระทั่งนำความที่มา และการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจะขายเหล้าวันไอ้มาฆะเข้าพรรษาอาสาฬหะ เข้าพรรษาออกพรรษาไอ้นักท่องเที่ยวมันหายไปเท่าไหร่ ไอ้พวกนู้นจะมากินเหล้าวันสำคัญทางศาสนามันจะมีสักกี่คน และความเป็นจริงฐานที่ท่องเที่ยวนั้นเนี่ย นะครับไอ้ที่เป็นผับบาร์เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาแต่ว่าโรงแรมเนี่ยเขาก็ตามปกติเขาไม่ได้ห้ามกินแต่เขาห้ามเปิดจำหน่ายเท่านั้นเองและความจริงเนี่ยนะครับที่เรียกร้องหาซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยไอ้นี่ไง ว่าประเทศนี้มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ไง นี่กำลังจะกลายเป็นประเทศเสรี นะครับไอ้เรื่องที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ปัจจุบันก็ยังบังคับอยู่บ่าย 2ถึง5 โมงเย็น3 ชั่วโมงเย็น3 ชั่วโมง ที่เขาบังคับเนี่ยนะครับร้านที่ห้ามขายเพราะว่าอุบัติเหตุไง
อืม
ศึกษาจนกระทั่งว่าเมาเหล้าแล้วไปขับรถอุบัติเหตุ แล้ววันนี้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวถ้าคุณมุ่งเรื่องการท่องเที่ยวจริงกรณีอุยกูเสียการท่องเที่ยวไหม
เสียนะคะ
เสียไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอการทำบ่อนเนี่ย คุณมั่นใจว่าคุณจะเรียกการท่องเที่ยวได้
อืม
ถ้าบ้านเมืองมันเทาอ่ะ มันเป็นชเวโกโกสองอ่ะ และนักท่องเที่ยวมันจะแห่มาไหม เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวบ้านเรานั้นเนี่ย เขาไม่ใช่นักเล่น เขาต้องการท่องเที่ยว
อืม
มันคนละอย่างกันถ้าเขาอยากจะเล่นเขาจะมาไทยทำไม
อืม
แล้ววันนี้ก็เห็นว่าข้างบ้านมันก็ตายกันไปหมดแล้วเห็นไหม พวกแต่ละชาติเนี่ยเขาจะมาประเทศไทยเพื่อจะมุ่งเน้นเรื่องนี้ทำไมเพราะจุดขายของเราคือธรรมชาติและวัฒนธรรม
อืม
ศิลปะต่างๆ เชิดหน้าชูตาไอ้นี่จะเอาบ่อนขึ้นมาแทน คือมันย้อนแย้งกันไปหมด นะครับไอ้นี่ขนาดยังไม่ทำบ่อนที่หายไปหลายชาติแล้ว
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอทำบ่อนเนี่ยนักท่องเที่ยวคุณภาพมันจะมาไหม เห็นไหมเขาก็มีความรู้สึกมันเทานี่หว่า ไปที่ไหนเนี่ยนะครับมองหน้ามองตาเป็นแก๊งนู่นแก๊งนี่แก๊งนู่นใครมันจะมาเหยียบการท่องเที่ยวแบบนั้น คือเวลาคิดเอาแต่ได้ แต่ไม่ได้คิดว่าเวลามันจะเสียยังไง นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องการพนันออนไลน์พยายามไม่อธิบาย
ใช่
แค่โทรศัพท์คนจดทะเบียนอายุ20 ปี มันใช้โทรศัพท์เครื่องไหนก็ได้100 200เข้า ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็หนักอยู่แล้ว คิดจะฟื้นเศรษฐกิจคุณว่ารวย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  และด้วยรวยด้วยการพนันเนี่ย มีใครร่ำรวยด้วยการพนันบ้างเอา
อืม
ยกเว้นเจ้าของบ่อน
ใช่ค่ะ
นะครับและไอ้พวกที่ไปอนุญาตให้กับเจ้าของบ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้คนเหล่านี้รวย แต่ประชาชนล่ะ
อืม
สิ้นเนื้อประดาตัว เห็นไหมชาวนาก็ตาย ชาวสวนก็แย่
อืม
แล้วกำลังจะทำบ่อน ผลสุดท้ายนะครับคนก็วิ่งหาการพนันเสี่ยงโชค
อ่าใช่
ทีนี้เนี่ยนะครับกันทั่วหน้า เอาอะไรมาคิดจะถามจริงอะ ระหว่างรวยกับซวยมันพอกันนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมพยายามจะให้สติกันนะ แต่ว่าถ้าอยากเนี่ยนะครับถ้าอยากจะจบแบบเดิมเนี่ย เอาเข้าครม.เลยเอา
อืม
เพราะนี่นะครับผมก็วาดหวังกันว่าเนี่ยนะครับ ส่วนแพทยสภาเนี่ย คุณเดินเดินช้าเนี่ยประชาชนจะมาเหนื่อยเรื่องบ่อนนะผมจะบอกให้ เพราะฉะนั้นในแต่ละองค์กรให้ทำหน้าที่เสีย นะครับถ้าอยากจะบอกว่าป่วยจริงนะครับก็รีบออกมานะครับบ้านเมืองก็อยู่กันแบบนี้กันไป แต่ว่าประชาชนนั้นเนี่ยนะครับ เราก็มองเห็นว่าเส้นทางมันเริ่มตีบตันตามลำดับ และสำคัญคือความไม่รู้สึกรู้สา ไม่แคร์กับความรู้สึก ทำไมผู้ปกครองเนี่ยนะครับมากล้าคิดเรื่องพันอย่างนี้ได้ เอาเหตุอะไร
อืม
นะครับมีความมั่นคงทางการเมืองอะไรขนาดไหน นะครับคุยกับพระเจ้าเสร็จมันจะมาคุยทำเรื่องบ่อนนะ อะไรอ่ะ มันล้วนแต่สร้างความเสียหายทั้งสิ้นฟังแล้วเนี่ยครับทำให้คนคิดว่ายังไง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้ผมก็บอกว่า พี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ย เราต้องพร้อมใจออกมายืนขวางบ่อนนะ และพี่น้องที่เดือดร้อนเรื่องราวต่างๆอย่าไปแบ่งเขาแบ่งเรากันเลย นะครับ ก็ออกมาช่วยกัน อย่าทำตัวเป็นขี้ข้าเลือกข้าง ไอ้พวกนี้มันลอยหน้าลอยตากันอยู่ทำไปอย่างนั้นทำไม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน้าที่ของประชาชนนั้นเนี่ย ผมว่าเรายืนตัวตรงกัน ผมก็ยังต้องขอบคุณในพวกชุดล่วงหน้ากันคบทสปปสและก็กองทัพธรรม
ค่ะ
และผมเชื่อว่าท้ายที่สุดนั้น ทัพใหญ่แต่ละทัพนั้น นะครับก็ต้องเดินออกกันมาสุดท้าย มันไม่มีทางเลือก ถ้าคุณใช้พวกมากลากไปเอาเรื่องบ่อนนี่ไม่นับพรบศูนย์กลางทางการเงินนะก็จะยึดเรื่องการเงินกันอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ที่มันควรจะเป็นของชาติ มันควรที่จะเป็นของประชาชน มันไม่ใช่ของใคร นะครับสู้กับคนเนี่ยครับคือการสู้กับคนที่ไม่รู้จักพอเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆมันไม่รู้จะร่ำรวยไปทำผีอะไร นะครับแต่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าให้ติดตามสถานการณ์ เพราะเนี่ยนะครับเรื่องบอร์ดมาวันไหนเนี่ยนะครับก็นับถอยหลังกันเลยรัฐบาล ไม่ใช่ผมคนเดียวแล้วครับแต่จะจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับแน่จริงดูถูกดูแคลนจุดไม่ติดนะครับไร้ค่าด้อยค่า
อืม
ไอชุดปฏิบัติการไอโอนางแบบหน้าโง่ทั้งหลาย เต็มที่ นะครับแน่จริงเอาเลย
อืมทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนคุณจตุพรคุยกันที่บางส่วนก็มองว่าเรื่องนี้คือการแลกหมัดกันหรือไม่ระหว่างสวกับ DSI ที่ล่าสุดอะค่ะคณะอนุกลั่นกรองของ DSI เนี่ยเขาก็มีมตินะคะเห็นชอบให้คดีสว เป็นคดีพิเศษ อันเนี้ยมันจะเป็นใบเบิกทางที่จะนำไปสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 มีนาคมได้ไหมคะ
คือยังไงก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ